to do and i did it eh? oh, ขอเสียงให้กับ t ิก t กอ s h o อปแอดมิตริคเอ็กซ์ s ูลรีฟแรกน่นะคะที่นายแบบนางแบบเราได้เต็มเวทีเลยนะคะขอเสียงอีกครั้งหนึ่ง เรียนเชิญผู้บริหารจาก TikTok Shop และ M District นะคะถ่ายภาพร่วมกันกับเหล่านายแบบนางแบบทั้งหมดของเราตรงนี้นะสุวรรณนะคะ Senior Vice President of M District ค่ะและคุณสุธาวดีสิทธิธนาชายัย Vice President of M District